สวยงามๆครับ
ผลกระเมียน
ให้พ่อเตยถ่ายรูปเลยครับของมันหน่อยผมพ่อเตยถ่ายก่อนครับผม
สวยๆเลย
นี่ เห็ดฝนเทียมครับ
เฮ็ดอันนั้นก็ออกเด้อพอเตยเฮ็ดขี่กระเดือนพุ่นนะ
อ้าวขี้กระเดือนก็ออกบานนะ
อู้ยดอกใหญ่ๆเลย
เสียดายพ่อเตยหดหน่อยพวกครับผม
ขาเนาะ
อุ้ยขา
เอาไว้เพิ่นเป็นเสือน้ำโอ้คืองามคักแท้
เปิดแตกบัดแล้วแม่เตยออกให้อีกบ่พูนี่บานครับผม มือน่ะก็ได้แกงหน่อยนึงครับผม
เอา แกงเสียบคักเด้อ
โอ้ แม่น
เฮ็ดฝนแหลก
แกงหวานขนาดครับผม
แม่น
ได้กิน
ว่า แต่สิบ่ออกเนาะ
ปาด
ว่าแต่สิเบิดซ้ำนั่น
งามเลยครับผม ปัดดินออกจากล้างเพื่อในเตยถ่ายรูปนี่ไม่เตยดอกคืองามแต่ว่า
พุ่น
สวยงามเองครับผม
ดอกงามแฮงพอดีแกงแสบเลยเนาะ
แม่น
อ้าว บ่ทันได้เข้าป่าเขากะ เก็บเห็ดอยู่หน้าแล้วพี่น้อง
เก็บนี่ละย่างไปเบิ่งคู่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกคู่คนคู่หม่องคู่บอลเด้อครับผมมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่30มีนาคมพ.ศ. 2568ครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกบอลได้ขึ้นภูขึ้นเขาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังอยู่บ้านอยู่ครับผม แม่เตยเอิ้นพ่อเตยวางเห็ดหมองเก็บมื้อนั่นแหละครับผมเคลียร์แตกบ่แล้วไปจักดอกแม่เตยครับผม เปิดหาแล้วครับเพราะว่าเพิ่น เห็ดฮอตสปริงเกอร์เพิ่นก็ออกบ่หลายครับ มีจักดอกนะแม่เตย
เฮ็ดต้นเทียมพี่น้อง
เห็ดฝนเทียมมีพอหาหกดอกอยู่บ่ล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้แม่เตยกะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดฝนเทียมอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่นเปิดแตกเบิดล่ะพี่น้องแม่เตยเปิด
เห็ดทานพี่น้องมามื้อนี้กะดอกใหญ่ดอกงามคือเก่า
เพิ่นออกบ่หนาครับผมเห็ดทาน งามๆสวยๆเลยครับอุ
เบิ่งที่ละพ้อเตยนะ
ยมาขายาวแท้เปิดใบตองออกเพิ่นใบตองปกเพิ่นเนาะ
ขายาวๆง่ายใบตองปกเนาะก็เปิดตัวแนวบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยขา
สวยๆเลย
สวยๆงามๆครับ
ผลกระเมียน
ให้พ่อเตยถ่ายรูปเพิ่นเลยครับของมันหน่อยผมพ่อเตยถ่ายก่อนครับผม
สวยๆเลย
นี่ เห็ดฝนเทียมครับ
เห็ดอันนั้นก็ออกเด้อพอเตยเห็ดขี่กระเดือนพุ่นนะ
อ้าวขี้กระเดือนก็ออกบานนะ
อู้ยดอกใหญ่ๆเลย
เสียดายพ่อเตยหดหน่อยพวกครับผม
ขาเนาะ
อุ้ยขา
เอาไว้เพิ่นเป็นเสือน้ำโอ้คืองามคักแท้
เปิดแตกบัดแล้วแม่เตยออกให้อีกบ่พูนี่บานครับผม มือน่ะก็ได้แกงหน่อยนึงครับผมโอ้
เอา แกงเสียบคักเด้อ
แม่น
เห็ดฝนแหลก
แกงหวานขนาดครับผม
แม่น
ได้กิน
ว่า แต่สิบ่ออกเนาะ
ปาด
ว่าแต่สิเบิดซ้ำนั่น
งามเลยครับผม ปัดดินออกจากล้างเพื่อในพ่อเตยถ่ายรูปนี่แม่เตยดอกคืองามแต่ว่า โอ้สวยงามเองครับผม
พุ่นนะ ดอกงามแฮงพอดีแกงแสบเลยเนาะ
แม่น
อ้าว บ่ทันได้เข้าป่าเข้าเขากะเก็บเห็ดอยู่นาพี่น้อง
เก็บนี่แล้วย่างไปเบิ่งคู่บักพริกอีกเลยแม่เต้ย
แม่นแม่น
หาเพิ่นออกตื่มกันครับผม พอได้ตื่มกันเห็ดแดงครับในหั่น
เห็ดอันทาน
ก็ย้อนเห็ดในหั่นแหละครับผม จังว่าเฮ็ดให้พ่อเต้ย
แม่น ลอง
มาหดในนี่ครับผม ลองเบิ่ง โอ้ พอดีดอกครับผม
ตัวนี้เฒ่าส่ำพ่อเต้ย เมื่อวานมาอยู่ มันมีดอกเดียวก็เลยบ่ได้เอา ไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ
เป็นเชื้อ เป็นเชื้อ
เป็นเชื้อเพิ่น
ถ้าฝนตกมาหาเพิ่นออกหลายๆครับผม
สวยเลย
ป๊าด ดอกงามๆเลยครับ เปิดออกนี่แม่เต้ย
ตูมตุลุเลยเนาะ
โอ้โห งามเลยครับผม
สวยงามเลย
เห็ดขี้กระเดือนเอาไปแกงใส่กันอยู่บ่แม่เต้ย
แกงใส่กันแซ่บแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ มันสิลิ้นแข็งบ่ล่ะแม่เต้ย
ย่านลิ้นแข็งเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งครับผม ป๊าด
สวยคือหยังนี่ พ่อเต้ยเพิ่นบ่กล้ากิน เพิ่นบ่เคยกินเห็ดขี้กระเดือน
ลิ้นแข็งใช่เนาะ พ่อเต้ยบ่กล้าเสี่ยงปานใดนะครับผม
เบาเพิ่น
พู้นดอกเฒ่าเพิ่นแล้วแม่เต้ยเพิ่น
นี่ดอกเฒ่าเพิ่น สองดอก
โอ้ หดหน้าเป็นผล หดไปทั่วเบิ่งนี่สิออกแน่บ่จักแม่เต้ย
แม่น ติดสปริงเกอร์จักสองอันเนาะ
แม่น พู้นแม่เต้ยพู้น
ดอกสวยๆเลย
แม่เต้ยละ เคลียร์เปิดไว้แล้วก็แนมบ่เห็นบ่
เห็น เบิ่งทันได้พาพี่พาน้องมาฮอด พู้นอีกดอกหนึ่งพู้น
เออ
เบิ่งดอกนี่สวย
สวยเลยครับผม
สวยคือหยังนี่ บานพอดีงาม เบิ่งในขาเพิ่นพู้น
ป๊าด สวยครับผม
ไอ้พี่อีก พี่อีกดอกหนึ่ง นี่ให้เล่น
เอ้ย
ต้นนี้ดอกเขา
เอาบ่แม่เต้ย แม่งจอเพิ่นซื่อๆบ่เนี่ย มันขาเพิ่นก็ยังดีอยู่ ไปแกงใส่กันโลดเปียงละหาเพิ่นแซ่บ
เอ้า
มันของหน่อยพี่น้อง
แม่นแม่น
เออ ดอกนี้ก็งามครับผม
เพิ่นตูมเพิ่นเนาะ
แม่น
ดอกตูมใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ สวยๆงามๆ
เปิดหาเบิ่งแม่เต้ยแถวนั้นใบตองนั่นหาเพิ่นนี่
เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดหม่องเดียวพออ๋อแล้ว
อ้าว พออ๋อแล้ว ได้เห็ดแดงน้ำหมากตื่มอยู่ใกล้อยู่พี่น้อง สักห้าหกดอกก็ไข่นะ แกงตื่มกันครับผม บ่เห็นบ่แม่เต้ย มา มาแม่เต้ย เห็นอีกก็ที่ดอกในป่าพริก หากินป่าพริกอีกแล้วครับผม
ออกมาอีกแล้วเนาะ
แม่นพี่
เอาตัวนั้นก่อนบ่
พูนในๆ พอดีแม่เต้ย พูนตูมมัน
เออ ดอก
พองามๆ ตุลุอยู่ครับผม
สวยแฮงพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้ถ่ายรูปเลยครับผม โอ้ย พูน
สิเปิดให้
สองดอกเด้อแม่เต้ย ข้างใต้ดอกหนึ่งเนี่ย ดอกตูมหน่อยเพิ่นครับผม แม่นครับผม
ดอกสวยๆเลยเนาะ
แม่น
ตัวนี้กำลัง
แม่น
อ้าว แดงน้ำหมากก็ออกมาแล้ว
อ้าว แจ่มแดดแน่เด้อครับผม
โอ้ย
ย้อนแสงแน่
เอาไปเอามาสิได้แกงอยู่เด้นี่ พอดีลูกมาฮอดเนาะ สิได้แกงมื้อแลงอยู่เด้อพี่น้องนี่
แกงสดๆครับผม
ฮ้อนๆเลย อู้ย ดอกงาม
ตอนเช้าๆพ่อเต้ยก็ไปหาลูกสาวครับผม
สวยๆเลย
สวยๆครับผม
อ้าว
อีกดอกครับผม
บักพริกกะเบิดซ้ำแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้
แม่น
พอได้เก็บตากม่วน
แม่น
ดอกสวย ดอกสวย
แจ่มแฮงครับผม
พุ่นทางหลังเจ้าเป็นไง เฒ่าบ่น่ะ
ใช่ละ อู้ พุ่นบ่
เฒ่าบ่
บ่ฮู้แหล้วแม่เต้ยเพิ่นเบิ่งอยู่ อู้ พุ่นอยู่ไหนอีกแม่เต้ย พุ่น พุ่น
อีกแม่นบ่
ในป่าหญ้าค่ำๆมึง
แกงใส่กันได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน
สะท้อนแสงแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย แดดแฮง อู้ พุ่นดอกหนึ่งแม่เต้ย บ่ พุ่นในป่าหญ้าพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเอากล้องเข้ามาใกล้เลย ติ้มใกล้หญ้านี่
งามเลยครับผม ใช่ล่ะ
ดอกสวยๆเลย
เอายาวแม่เต้ย
สวยๆเลยเนาะ ดอก
ไปมาจะได้แกงอีหลีแล้วครับผม
อ้าว ไปแกงใส่กันกับเห็ดถ่าน
แม่น แซ่บเบิดอร่อยครับผม
นี่อีกสองดอก ยังแกงได้อยู่เด้อพ่อเตย
ได้แล้วเนาะ
นั่น
ถืกแดดครับผม
ถืกแดดนี่ เพิ่นก็ อันนี้แต่ว่าหังได้คือเก่า เพราะว่าเห็ดฝนบ่ห้ำ
นี่พูนทางหลังแม่เตยดอกตูมเพิ่นพุ้น นำใบตองเบิ่งเด้อแม่เตย หาอยู่ใต้ใบตอง เพิ่นเคยมีหมู่อยู่ครับ แถวพ่อเตยเก็บแกงช่วงเก็บบักพริกแล้วครับผม
ได้แกงใส่กันแล้วล่ะพี่น้องบ้าน
สวยเลยครับผม
ดอกงามๆเลย เอ้า
แม่น ใช่แล้วแม่เตย พอได้อ๋อแล้วบ่
นั่นเบิ่งแน่พุ่น
อ๋อ พอได้อ๋อได้แกงแล้วนะครับผม ใช่ล่ะ
มีอีกดอกหนึ่งพ่อเตย อยู่ในอันนี้บักพริกเลยนี่
เห็ดหลังเขียวหรือเห็ดหยังแม่เตย
อันนี้ได้บ่ เห็ดอันหลังเขียวๆที่เพิ่นออกในป่าหญ้างนั่นนะ แกงได้คือเก่านี่
แม่น เบิ่งเบิ่ง แกงได้บ่
ได้ ได้
ช่วงนี้ของหน่อยพี่น้องเอ้ย
คือแกงใส่กันได้เบิด
แกงใส่กันเบิดแล้วครับผม
เอาพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ 30 มีนา พ.ศ. 2568 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะเนาะในมื้อนี้ แต่ว่าแม่เตยพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งเห็ด ที่พ่อเตยเพิ่นเฮ็ดเห็ดอันฝนเทียมไว้ละพี่น้อง กะยังพอได้อ๋อได้แกงอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดถ่านน้อยเนาะ เห็ดถ่านน้อย แล้วกะในป่าบักพริกนี่กะเห็ดแดงน้ำหมากก็ออกมาอีกเนาะพ่อเตย
แม่น
ก็ได้แกงอยู่พี่น้อง ได้แกงอยู่
พอดีให้ลูกสาวแกงมื้อแลงครับ
พอดีลูกสาวมาจากเฮ็ดงานเนาะ ก็พอดีอ๋อให้ลูกสาวกิน แกงให้ลูกสาวกินแซ่บๆ เห็ดใหม่ๆสดๆแกงแซ่บเบิดเท่านั้นพี่น้องรอบก่อน
แกงมื้อนั้นแซ่บเด้อพี่น้อง
แม่นรอบก่อนก็เอาเมื่อแกงเนาะ
แม่น
เฮ็ดไว้ในต้น ตะแบกต้นนั่นล่ะพี่น้อง ในสวน ยางเนาะก็ออกคือเก่า เห็ดฝนเทียมไว้พี่น้องก็ออกรอบนี้รอบแรกเนาะเก็บมาก็ได้หลายเติบ
แม่น
เป็นมือที่สองเก็บของมือนี้มีแต่ดอกสวยๆงามๆเลยก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเด้อพี่น้องขอบคุณทุกหมองบอน สำหรับมื้อนี้ก็ยังพอได้แกงคือเก่าพี่น้องเห็ดฝนเทียม
ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานที่สุดแล้วครับเห็ดฝนเทียมครับเห็ด หดน้ำเอาครับผม
แม่น กะ สำหรับแม่เตยพ่อเตยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องพี่น้องทุกๆช่องหมู่พวก YouTube ทุกๆช่องทุกๆช่องแล้วพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
มาลุ้นกับพ่อเตยใหม่ มื้อหน้าครับผมเสียงยังออกอีกบ่ครับสวัสดีครับผม
แม่น สิมีให้เก็บอีกบ่เนาะ
แม่น